อุ้ยน้ำเนี่ยสวยเนาะ
โอ้ น้ำเป็นสีเขียวเลย
อืมน้ำ น้ำมันใสมากเลย
ใสมากเลยน่าจะมีจระเข้
นะ เนี่ยน้ำใสเขียวสวย เปิดหกโมงแล้วก็ปิด หกโมงเย็นนะครับ บูชาดอกไม้ก่อน
สวย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะหังวันทามิทาตุโยอะหังวันทามิสัพพโส อะหังสุขิโตโหมิข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธ พระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง สาธุ กราบ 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 อันนี้ก็ <coughs> ถือว่าเป็น สิริมงคลนะครับ พาครอบครัวนะครับ พาเด็กๆเนี่ยฮะมา สักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุที่วัดป่าสว่างบุญนะครับ อยู่อำเภอแก่งคอยนี่เองครับ ใกล้ๆครับพอดีเราเดินทางมาจากสกลนครเนาะกำลังจะกลับกรุงเทพนะครับ ก็เลยแวะขึ้นทางจังหวัดนครนายกนะครับ ก็เลยเห็นวัดป่าสว่างบุญจริงๆเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลายปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีโอกาสได้มาอีกครั้งนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศแบบรอบๆให้ดูนะครับ ไปครับ
อย่างเช่นพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อ พระครูวิสุทธิสุตวัฒน์หลวงพ่อ
เดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้ก่อน
สองต้น แถมยังถวาย
อันนี้ก็ถือว่าเป็น
สามแสน
สิริมงคลนะครับ เก็บภาพบรรยากาศให้ชมนะครับ ใครว่างๆก็แวะมาสักการะบูชา นะครับ เหมือนกับทำให้ครอบครัวเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร มีความสุขเนาะนะฮะ เป็นความเชื่อของชาวพุทธอยู่แล้วที่ทำบุญให้ทานครับ ไปครับ
ฉะนั้นแล้วการสร้างสังคม
อันนี้ก็ เหมือนกับเป็น vlog อีก vlog หนึ่งนะครับ ที่เราไม่ได้ตั้งใจมาเนาะตื่นเช้ามาก็ออกจากรีสอร์ทเสร็จแล้วก็ขับรถมาเรื่อยๆที่จะเข้าสู่จังหวัดนครนายกนะครับ ก็เห็นทางซ้ายมือเขียนว่าวัดป่าสว่างบุญ
เขาเรียกว่า
นะครับ
ไม่สามารถที่จะบ่งบอกถึงความ
ก็เลยแวะสักหน่อยครับ ตอนเช้าเพื่อเป็นสิริมงคลครับขอพรให้กับ
คนที่มีจิตใจบุญ
เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็ให้ครอบครัว
สังเกตดูได้เลย
ของหลายๆคนรวมถึงครอบครัวของเราด้วยนะฮะมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
คนที่หัวใจใจบุญทานมี ขับรถเบนซ์ก็มี ที่ใดได้
นะครับ ที่สำคัญคือสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ที่ก็เป็นมิจฉาชีพก็มี
ให้เงินทอง
โอเค
ไม่มีหาได้ครับ โอเคครับ
นะดูอย่าอย่าดูดูที่หน้าโยมดูที่ใจโยมนะมองที่ใจ
วันนี้ก็ เก็บ ความเป็นสิริมงคลให้กับหลายๆคนได้ชมครับอันนี้คือธรรมจักรนะครับสำหรับ
ดูที่ใจโยม อยากให้มีภูมิเสริมส่งจงสวัสดิ์
คลิปนี้นะฮะเป็น vlog
จงเพิ่มพูนโภคาสารพัดถุงเงินยี่สิบบาทมาทำบุญหนุนเดชา
แบบสั้นๆนะครับ เป็น vlog ของการทำบุญในตอนเช้านะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับทางช่องโจ้รุ่งเรือง Channel นะครับ
จะได้เรียนเสร็จอ่านการหนังสือให้ลือชื่อความชอบตอบปัญหา
เราก็จะมีคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ให้ปราดเปรื่องเรืองปัญญาหลานจะทำดีไว้เป็นหลักฐานให้ลูกหลานนั้นได้เห็น
ฝากทุกคนนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเรานะฮะครอบครัวหรรษาครับมีความสุขกันทุกคนครับในวันนี้
จะถวายสังฆทานเชิญด้านในได้เลยโยมนะ ถวายสังฆทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย
ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์เจ้าตาเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาไหว้พระก่อนลูกไหว้พระ
บรรยากาศครับ ดูบรรยากาศโดยรอบ
ปิดทองไหว้พระก่อนนะจ๊ะ
สวย